แต่นั่นเราก็ยังคงไว้
ปูนยาแนว ทำ ไป เข้ามาใกล้ๆตรงนี้ลงมาต่ำๆไปทางให้เอ็มถ่ายให้เอ็มถ่ายให้เอ็มถ่ายเลยเอ้เปิดแฟลชไม่เปิดแฟลชเลย
นี่
ให้อยู่ถ่ายก่อนไป
บางทีให้ลูกค้าดูค่ะว่า
ใช่ครับ ว่าทำอะไรไปบ้าง
เป็นอย่างนี้หรือเปล่า บางทีให้ลูกค้าดูอ่ะบ้านลูกค้าเป็นอย่างนี้หรือเปล่าก็ดูเปิดดู
เนี่ยแค่ตรงนี้ก็รู้แล้วเนี่ย
ทาง
ใช่
แค่ตรงนี้ก็ปูนก็ลง
นี้
พี่เลยรู้
แล้วเป็นก้อน
เออ
ว่าของใครจะเหมือนของเราอ่ะดูเลย
ลองมาเลยนะมาเข้าใจโอเค
บ้านนี้ก็
อ๋อเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่
แต่มันก็ซ้ำๆกัน
เดี๋ยวน้ำขาวเลย นั่นแหละตรงเนี้ย เนี่ยออกแล้วนะ ที่ปูนอยู่ในท่อบานเลย เข้าไปเลยมองเข้ามาต่ำๆเนี่ยมองเห็นด้านเนี้ยตั้งท่อเนี่ย เอียงด้านเนี้ยนั่นน่ะ โอ้โห
เสียงอะไรอ่ะ
ลมดัง ต้องไปเอาร่มมาแล้วหรอวะแล้วไปเอาร่มมาดีกว่า เอาร่มมาจะยิงปูนออก ปูนบนท่อเยอะร่ม เอาร่มมาให้หน่อยหลังเบาะแอวอ่ะ เดี๋ยวเขาก็ยิงขึ้น ใส่ปูนเยอะเดี๋ยวเอาร่มมากางแล้ว
อันนี้มันจะถึงพื้นข้างล่าง
ผมยิงแค่ตรงนี้ที่พี่ไม่ลงอ่ะ
ที่ไม่ลงเพราะอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีเศษใช่ไหมแล้วพอน้ำเยอะมันก็ยิ่งดันนะ
ก็โอเคก็เข้าใจได้โอเคพอก่อน ไม่ต้องตัดหรอกเดี๋ยวเขาตัดเอง เออ
น้ำมันนะ
มันต้องกระเด็นอยู่แล้วล่ะเพราะมันปูนขนาดนี้ โอ้โห บานเลยเกียงท่านผู้ชม
อ๋อแต่ไอ้ป้องอย่างที่ทำข้างล่างนี่ไม่ได้เอามานะ
มี
นี่เหมือนกัน หลุดหมด
ฮะ
โอ้ย ไม่หรอก
อ๋อคุณดู ระยะทางแล้ว30 เมตรที่ว่าหมื่นกว่านั่นเหรอ
พี่ทำถูกแล้วพี่ เดี๋ยวเพิ่งไปคุยเลยตอนนี้ผมถ่ายวิดีโออยู่ เดี๋ยวลูกค้าจะฟังราคาตกใจ
อ่า ไปได้ลึก
ลงไปแค่ถึงพื้นก็จมน้ำเลยอ่ะมีน้ำตลอด
นะ
ไปถ่ายข้างนอกที่ตรงบ่อหลังบ้านอ่ะหยุดกล้องก่อนแล้วลงไปถ่ายข้างนอก
เห็นไหม
สกัดออก เอาไปสาย
เออ
ออกค่ะน้ำไหล
อยู่ในบ่อใช่ไหมตีอยู่ในบ่อนะ
ใช่ ไอ้บอ
ตีอยู่ในบ่อนะถ้าเปิดฝาเหลืองได้ก็ดีนะเอาไปควงไปเปิดอ่ะ
เบียร์ ไปลูก
แต่ว่าตอนนี้ลงไปบ่อแล้วหัวอยู่ในบ่อแล้ว
หัวอยู่ในบ่อ
ก็ได้ยินเสียงอยู่
นี่ออกที่บ่อแล้วตอนนี้ออกบ่อแล้ว นะ
อ๋อแล้วตอนดึงขึ้นมานี่ ดึงยากเลยนะ
เข้ามาแล้ว ทีนี้ ตอนแรกอ่ะเราไม่ได้ยินเสียงนี้เลยพอหัวมันจมน้ำไปปั๊บเนี่ยมันจะเงียบเลยเมื่อกี้ แต่ตอนเนี้ยท่อโล่งเลย
เราบอกแล้วเสียงมี
เสียงดีขึ้นเลยอ่ะ
เสียงดีขึ้นเลยแล้วเมื่อกี้ สังเกตจากเสียงอะนะ
ฮะ
สังเกตจากเสียงอะนะ
สังเกตจากเสียง
ว่าเสียงดู
โฟลว์ไหม
โฟไหม เมื่อกี้สรุปแล้ว ไอ้เ
มันไปกองอยู่ในท่อ
ศษปูนอย่างเดียวเลยนะ
เศษปูนกับเนื้อเก่าของพี่มันกองอยู่ในท่อเพราะบ่อเนี่ยมันไม่ใช่บ่อระบายน้ำมันเป็นบ่อน้ำล้นคือระดับน้ำมันก็แค่ขึ้นขึ้นลงลงตามระดับเขาเรียกว่าอะไร น้ำซึม
อ่า
ใช่ไหมพอน้ำซึมแล้วเนี่ยกว่าจะซึมลงเนี่ยของก็จะกองอยู่ในท่อ
อ่า
แล้วมันไม่ลงถังทีเดียวเพราะว่าท่อกับถังเนี่ย ระดับมันไม่เสมอกันคือมันไม่ slope ลงถังน้ำมันคาอยู่ในท่อตลอดเวลาของมันก็ไม่ไหลเข้าถัง
อ่า อ่า
ของมันจะอยู่คาท่อ
อ่า
ตอนนี้ก็คือกี่ปีนะบ้านนี้อยู่กี่ปีนะ
เอาบ้านนี้เหรอประมาณ ปี28ก็ เท่าไหร่นะ30 ปีได้ไหม
30 ปี30 ปีก็ของมันอยู่ในท่อ30
38
ปีอ่ะ
เฮ้ยปีอ๋อก่อนปี38 28อ่ะ
อ่า ใช่ไหม28 26 ปี26 26น้ำท่วมกรุงเทพอ่ะ
อ่า
40 ปี
อ่า
เกือบ 40
ใช้ ระยะเวลาเหรอ
ใช่เพราะฉะนั้นของที่มันกองอยู่ในท่อ สะสมอยู่ในท่อไหลบ้างไหลออกไปน้อยในถังน้อยบ้างมากบ้างเพราะพี่อาจจะเคยสูบซ่วมบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
สูบซ่วมอยู่
มันก็มีการไหลไปที่ถังด้วยแล้วก็คาที่อยู่ในเส้นท่อแข็งอยู่ที่ผิวท่อทำให้รูเราเล็กลง
หนูเราเล็กลงด้วย
ไม่ใช่ไม่ลงลงแต่เล็กลง
อ่าเล็กลงแล้วน้ำที่ไหลมันไม่ได้พัดผ่านเป็นได้
มันไม่ได้ไปด้วยความแรงนะเพราะว่าเนื่องจากว่าท่อมันจมน้ำอยู่ตลอดเวลา
อ่า ท่อมันจม
ระดับน้ำมันคานิ่งอยู่ในท่อ
อ่า
มันไม่ไหลออกแต่ถ้าปลายท่อไม่มีน้ำสิ มันไหลแน่นอน
ปลายท่อไม่มีน้ำก็โดยการไอเนี่ยเหรอเมนน่ะเหรอ
โดยที่ดูระบบน้ำระบายของระบบรอบบ้านเรา
แล้วทำไงนะ แต่นี่ก็ได้คือได้แต่ของหนักนะที่จะขึ้นมานะ
ใช่ใช่ใช่ของเบาก็จะแตกรอยและแตกกลายเป็นของละเอียดแล้วไหลกลับไป
ของ เบา ไหลไปอยู่ที่บ่อไอ้ฝาทอเหลืองอะนะ
ที่ใช่ถูกต้อง ใช่ถูกต้อง
อ๋อไอ้นี่ไอ้พวก ไอ้กระดาษทิชชู่ก็ไปแล้วนะ
ใช่ครับผม
กระดาษทิชชู่เราที่เราทดสอบอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ยแต่ทิชชู่นิดหน่อย แล้วส่วนใหญ่พี่ก็เป็นเรื่องของเศษวัสดุจากการก่อสร้าง
อ่า
โดยภาพรวมเนาะ
ค่ะที่ซ่อมนี่มันก็ลงไปได้เนาะ
อ่าฮะ มันก็ลงอยู่แล้วพี่ก็เก็บได้ไม่หมดหรอกก็ส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่ชิ้นใหญ่ๆก็ออกมาหมดแล้ว
อ่า อ่า
อ่า
พวกเศษอะไรก็บอกหมด
อ่าฮะโอเค ครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปก่อนเลยนะครับสำหรับงานนี้ส่วน Jet Cleaning นะครับผมของบ้าน 40 ปี นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้ นะครับบทพิสูจน์นะครับว่าปัญหาในท่อจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของระดับน้ำนะครับเรียบร้อยแล้วสำหรับงานนี้นะครับ เศษวัสดุอยู่ในท่อเหมือนเดิมนะครับทุกงานพอๆกันโอเคครับพบกันใหม่งานหน้าครับอย่าลืมครับ 0863453568 แก้ท่อการช่างเอยินดีให้บริการโอเค บ๊ายบาย